เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนๆเกม One Piece Treasure Cruise ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำตัวละครนะครับผมที่มี Support Ability นะครับที่ดีมากๆและแนะนำให้เราทำการปั้นไว้เลยนะครับเมื่อเราเปิดได้นะครับรวมถึงตัวที่เราสามารถจะฟาร์มได้ภายในเกมนี้ด้วยนะครับเออต้องบอกว่าเป็นตัวที่สามารถที่จะฟาร์มได้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะแนะนำให้หมดเลยเนาะถือว่าไอ้คำว่า Support Ability เนี่ยมันเป็นเทคนิคการเล่นที่ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมานิดนึงและเริ่มจะไม่ใช่มือใหม่แล้วเนาะ Support Ability คืออะไรครับเดี๋ยวผมจะพามาแนะนำก่อนว่า Support Ability คืออะไรนะครับผม Support Ability นะครับมันจะมีตัวละครตัวนั้นนะครับมันจะต้องกินตัวมันเองเนาะเพื่อที่จะเพิ่ม Support Ability นั่นเองครับผมยกตัวอย่างหนึ่งตัวนะครับ ที่มี Support Ability นั่นก็คือ Lucy นะครับเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูตัวละครได้เนาะว่าตัวนั้นมี Support Ability ไหมดูที่รูปหมัดตรงนี้ครับง่ายๆเลยคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ดูที่รูปหมัดนะครับแล้วก็มันต้องอ่านนะเนาะเกมนี้เป็นเกมที่ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับเราต้องอ่านให้ดีนะครับว่าตัวนี้ลูซี่อ่ะ เรา สมมติเราเปิดได้ลูซี่สองตัวเราเอามากินนะคุ้มไหมก็คือเรามาอ่านก่อนว่าลูซี่ตัวเนี้ยมันบวกอะไรไหมถ้ามันบวกแค่ stack ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องไม่ต้องเอาไปกินก็ได้เนาะเสียดายนะครับเอาไปแลกร้านลุงแรลลี่ก็ได้เนาะเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าอะไรประมาณนั้นเนาะนี่คือหลักๆของ Support Ability นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะเดี๋ยวผมจะแนะนำ ตัวละครนะครับเจ๋งๆแล้วกันถือว่าเป็นสำหรับสายฟรีก็ฟาร์มได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำเลยหนึ่งตัวนะครับจริงๆผมก็ เคยทำคลิปรีวิวอ่าวิธีเก็บตัวละครตัวนี้แล้วเนาะแล้วตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่อเนกประสงค์มากๆเลยนะครับ <laughs> เคยทำไปนานละคลิปนี้สามารถดูที่ช่องได้นะครับตัวนั้นก็คือ อ่าไปไหนวะ อืมเอ้าผมไม่ได้ทำหมอ ไอ ดี อ๋อผมไปทำ ไอ ดี Search Global ครับอืมตัวนั้นก็คือตัวนี้ครับโลโนอาโซโลนะครับโอ้โห คือจะรีวิวเนาะแต่ <laughs> คือจะรีวิวอ่ะแต่ไม่ได้ทำตัวไว้ให้ดูอ่ะเออแต่ไม่เป็นไรครับแต่เดี๋ยวผมจะไปทำเนาะเออผมก็ลืมผมทำไปในเซิร์ฟ Global แล้วอ่ะแต่ผมลืมมาทำในเซิร์ฟ Japan นะครับผมอ่าโซโลนะครับร่างนี้นะครับมีความสามารถอะไรนะครับทำไมผมถึงแนะนำให้ทุกคนไปฟาร์มนะครับผมความสามารถหลักๆก็เคยบอกไว้แล้วนอกจากล้าง skill โล่ต่างๆนะครับโล่ผ่าครึ่งโล่สีลุ้งอะไรเงี้ยโซโลตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับเป็นตัวฟรีด้วยแบบมาไปฟาร์มได้นะครับผมเป็นบอสรัดนั่นเองเนาะไปฟาร์มกันเลยนะครับโหดมากๆนะครับ Support Ability ของโลโนอาโซโลคืออะไรครับสมมุติถ้าเราอ่ากินโซโลตรง Support Ability Ability ตรงนี้ของเขาเต็มห้านะครับความสามารถคือนะครับ อ่าเขาจะครับอาจะ support นะครับสายดาบทุกตัวในเกมเลยนะย้ำนะครับว่าสายดาบทุกตัวในเกมเลยนะครับจะทำให้เมื่อถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับผมโซโลจะออกมานะครับทำการนะครับ buff อ่า boost นะครับ Color Effect ให้กับสายดาบทุกตัวละครนะครับทำให้สายดาบ ของเรานะครับมี effect buff นะครับตีสีชนะทางแรงขึ้น ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเราไม่ต้องเอา ตัวละครตัวหนึ่งนะครับเอาไปใส่ในทีมเลยอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูเนาะ ก็คือเราไม่ต้องเอาโซโลไม่ต้องเอาตัวที่มันมี skill อ่า buff สีชนะทางครับเราเพียงแค่นำโซโลครับมาใส่ในช่อง support ตรงนี้ครับอืมแต่ตอนนี้ผมไม่มีเนาะอ่าสมมติเป็นตัวนี้เป็นโซโล ประมาณเนี้ยผมก็ใส่ไปอืม ผมใส่ไปเพื่อเอาเอาตัวเนี้ยใส่ไปตรงเนี้ยโซโลก็จะทำการนะครับ buff อ่า color effect ก็คือตีชนะทางนะครับสีชนะทางนั่นเองนะครับใน turn สุดท้ายที่เจอบอสเป็นอะไรที่ดีโคตรๆเลยนะบอกไว้เลยนะครับผม เพื่อนๆสามารถไปฟาร์มโซโลตัวนี้ได้นะครับนี่เป็นหนึ่งตัวละครเนาะที่ผมแนะนำนะครับเป็นโซโลเนาะสามารถไปฟาร์มได้นะครับจะใส่ให้กับสายดาบค่อนข้างดีมากแล้วก็มีประโยชน์โคตรๆเลย อีกหนึ่งตัวละครนะครับเป็นตัวละครค่อนข้างที่จะเก่ามากๆเลยนะครับนั่นก็คือคิดตัวนี้นะครับเป็นตัวละคร gen แรกๆเลยก็คือบางคนอาจจะเอาไปแลกร้านป้าหมดแล้วล่ะน้องอาจจะไม่สนใจนะครับตัวนี้ผมก็ทำไปแล้วล่ะหนึ่ง แค่หนึ่งจริงๆต้องทำมากกว่านี้เนาะนี่ครับ คิดดียังไงนะครับคิดจะมีความสามารถ support ability ที่สามารถที่จะใส่ให้กับตัวเฉพาะสีแดงเท่านั้นนะเมื่อเราใส่ไปในกับตัวสีแดงทุกตัวนะครับที่เป็นสีแดงใส่คิดเข้าไปนะครับเมื่อถึงด่านสุดท้ายในการเจอบอสนะครับคิดนะครับผมจะทำการนะครับ buff Color Effect นะครับสีแดงนะตัวละครเฉพาะตัวละครสีแดงนะครับเป็นตีชนะทางสีนะครับแรงขึ้น หนึ่งจุดสาม เท่านะครับนี่ครับตามนี้เลยโคตรดีนะครับผมเป็นคิดนั่นเองเนาะจริงๆพวกนี้อย่างที่บอกเนาะผมอาจจะไม่ได้นำ ทุกตัวละครนะ เพื่อนๆนะครับจะต้องไปอ่านเองเนาะเราก็ต้องจริงมันต้องไล่อ่านนะเนาะว่าตัวไหนดีไม่ดีเนาะแต่ผมก็แนะนำใน ไอ ดี ที่ผมมีแล้วกันเนาะ ก็มีคิดมีโซโลที่แบบว่า แจ่มๆเก่งๆเลยนะแล้วก็มีตัวทางด้านของนามิตัวนี้นะถ้าผมจำไม่ผิด อ่านามิตัวนี้ครับก็จะ buff สีม่วงเหมือนกับคิดเลยตัวละครสีม่วงทุกตัวนะครับจะได้ buff นี้ของนามินะเมื่อใส่ไปใน support นะครับเฉพาะสีม่วงเท่านั้นนะ ที่จะได้นะครับผมเป็นไงโหดไหมจริงๆเราสามารถไปกดที่ดูตัวละครนะครับส่วนมากมันจะเป็นตัวละครเก่าๆประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูหนึ่งด่านแล้วกันเนาะบางคนอาจจะมองไม่เห็นภาพว่าเอ้ยไอ้ support อ่า ability เนี่ยมันออกมาตอนไหนนะครับมาผมจะเล่นให้ดูนะครับเพื่อนจะได้เข้าใจไปพร้อมกันนะว่า มันออกมาได้ยังไงเนาะเอออ่ะอย่างเช่นตัวนี้ครับนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัวละครนะครับที่โคตรดีเลยนะครับนั่นคือ ดี เอ็กซ์ Lake ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวบอสนะครับฟรีฟาร์มได้ฟรีๆเลยนะครับผมก็ทำเรียบร้อยแล้ว อ่าอัพเต็มที่เลยนะครับตัวนี้นะครับจะเพิ่ม อ่าไม่ได้เพิ่มเพิ่ม Color Effect ดีมากๆเลยนะ เพิ่มให้ทุกตัวละครเลยไม่จำกัดตัวละครแต่ขอเพียงแค่ว่านะครับผม ตัวที่จะใส่เขาได้จะต้องเป็นสายกล้ามเท่านั้นนะครับ เราจะใส่ตัวเนี้ยมันจะ combo กับสายกล้ามคือตัวเนี้ยตัวนี้ผมมันเป็นสายกล้ามใช่ไหมเนี่ยมันเป็นสายกล้ามมันก็จะใส่ทางด้าน ดี เอ็กซ์ Leg เข้าไปได้นะครับ Deck นะครับก็จะทำการ buff เลยนะครับทุกตัวเลยจะได้เอฟเฟกต์อ่า Color เนาะตีชนะสีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะพาไป test ให้ดูเลยนะครับว่า มันเป็นยังไงครับ ดี เอ็กซ์ Deck ตัวนี้มันจะออกมาตอนไหนเนาะเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะจะได้เห็นภาพกันไปเลยครับผมเออมา มามาโอเคมา เนาะ ไปครับเดี๋ยวจะ test ให้ดูไปเลยเนาะว่า Support Ability อ่ะมันดีขนาดไหนครับทำไมเราถึงต้องฟาร์ม ซึ่งอย่างที่บอกคือเกมนี้มันเป็นเกมที่ว่าเราไม่สามารถที่จะไม่อ่านไม่ได้เว้ยเป็นเกมที่ต้องอ่านนะครับ คือถ้าเกิดเป็นเด็กรุ่นใหม่ผมไม่รู้ว่าเด็กรุ่นใหม่อ่ะจะทนกับเกมนี้ไหวไหมเพราะว่าส่วนมากเด็กๆจะไม่ค่อยจะ อ่านกันเนาะ แบบว่าเล่นอย่างเดียวไงเออเกมนี้มันเกมนี้เป็นเกมที่ดีนะครับแต่ไม่เหมาะกับทุกคนเนาะ ผมกล้าพูดเลย เป็นเกมที่ไม่เหมาะกับทุกคนนะเป็นเกมดีแต่ไม่เหมาะกับทุกคนเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับตีไปปุ๊บไม่มีอะไรเนาะ ตีไปด้วยแล้วดูนะครับพอถึงด่านสุดท้ายนะครับ อ่า อืม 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 ตีไปครับ จริงๆ Color จริงๆมันมันได้มีแค่ buff ตีสี่ชนะทางนะครับจริงๆมันมีอีก Support Ability อีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการแก้ล็อกกับตันการโซ่การแก้ใบการกันใบอะไรพวกนี้จริงๆมันมีเยอะมากนะครับ เราต้องไปดูแบบว่าพวกช่อง YouTube เก่งๆเล่นนะครับโอ้โหเขาแบบ Support Ability เขาเยอะมากๆเนาะ คือตอนนี้ทุกตัวละครที่เปิดได้ครับมันสำคัญ แทบจะทุกตัวแล้วอะ่ะเออก่อนที่เราจะเอาไปย่อยนะครับเรามาดู <laughs> สักนิดนึงแล้วกันเนาะแบบว่าดูก่อนว่ามันมี Support Ability อะไรนะครับก่อนที่จะไปแลกร้านลุงแรลลี่เนาะอืม บางตัวมันดูกากาอย่างเงี้ยมันมันสามารถมี Support Ability ที่โคตรดีได้เลยเนาะ อย่างที่ว่านะต้องอ่านอ่ามาดูครับด่านสุดท้ายแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่าเด็กผมจะออกมานะครับ เมื่อบอสไล่ skill เสร็จครับดูนะครับ อ่า มาไหม เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูนะครับ มาไหมมายัง ยังเนาะ อ่ามาแล้วครับเป็นไงครับ ดี เอ็กซ์ Leg มาแล้วครับเป็นไงครับเพื่อนๆเห็นไหมว่า ดี เอ็กซ์ Leg ออกมาปุ๊บจะทำการ buff นะครับผมทำให้ตีสี่ชนะทางแรงขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปเสียหนึ่งตัวละครเลยนะครับในการที่จะ buff skill นี้นะครับผมเป็นอะไรที่ดีโคตรๆเลยเห็นไหมดีมากๆเลยนะครับเพียงแค่เราใส่ค่าความสัมพันธ์ของเขาให้ถูกเพียงแค่นั้นเองเนาะโคตรง่ายเลย เป็นไง นี่นะครับคือความดีงามครับของ Support Ability นั่นเองนะครับผม เนาะ คือผมก็แนะนำไปแล้วมีโซโลมี ดี เอ็กซ์ ตัวนี้ที่เป็นบอสนะครับ สามารถไปฟาร์มได้นะครับเซิร์ฟ Global น่าจะยังไม่เข้าเนาะสำหรับ ดี เอ็กซ์ Deck นะครับผมแต่โซโลอ่ะมีแล้วนะครับ สามารถไปฟาร์มมาใช้ได้เลยนะครับ จะทำให้สายดาบนะครับ แล้วก็สาย เขาเรียกว่าสายอะไรอะสายดาบแล้วก็สายแว่นอะไอที่มันใส่แว่นอะ มี buff อ่า color effect นะครับ ตีชนะสีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมโซโลจะ buff ให้ทั้งทั้งสองสายนี้นะครับผมเราก็ลองไปอ่านดูนะครับผมโอเคเนาะหลักๆในการอ่าเก็บ Support Ability นะครับ แล้วก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดอ่าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้อย่างที่บอกนะอาจจะต้องทำความเข้าใจนะของ mechanic เกมค่อนข้างที่เยอะนิดหนึ่งเนาะเพราะเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับแล้วก็ไม่เหมาะกับทุกคนเนาะเป็นเกมเฉพาะกลุ่มจริงๆเลยนะต้องเป็นแบบว่าแฟนคลับ onepiece จริงๆอ่ะผมคิดนะถึงจะเล่นเกมนี้ไหวนะครับผมเนาะก็ถ้าเกิดผมมีอะไรที่แปลผิดบ้างพูดผิดไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม